โรงเรียนภูมิซรอลวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ภายใต้การบริหารงานโดย นายทัศพร คำปลิว ผู้อำนวยการโรงเรียนภูมิซรอลวิทยา ดำเนินการจัดการศึกษา โดยใช้วิสัยทัศน์เป็นฐาน แหล่งเรียนรู้ดี เคียงคู่วิถีชุมชน สร้างคนให้มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล สร้างคนให้มีคุณธรรม โดยใช้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นฐานในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณธรรม กิจกรรมลูกเสือและเนตรนารี นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ สร้างผู้เรียนให้มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความอดทน ฝึกฝนปฏิบัติโดยใช้กิจกรรมเพื่อให้เกิดความเคยชินและมั่นคงถาวร เกิดเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และในวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ได้ดำเนินการพิธีถวายราชสดุดี แด่องค์สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย อีกทั้งสนับสนุนกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตอาสา ปฏิบัติตนเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ภายใต้สโลแกน ทำดีทำได้ทำทันที
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรีมาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้ อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง